สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจา บทสดุดีที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับก็เป็นบท ภาวนาเรื่องบอกการอพยพออกจากอียิปต์ก็แน่นอนในเรื่องราวต่างๆนั้นรายละเอียดเราก็ทราบทราบกันดีแล้วนะว่าการอพยพของชาวอิสราเอลจากอียิปต์นั้นมีความหมายมีความสำคัญหมายถึงการพ้นจากการเป็นทาสสู่ความเป็นไทยนะครับในบทสดุดีบทนี้ก็มีการเปรียบเทียบมีการพรรณนา อย่างดีอย่างไพเราะเพราะพริ้งนะครับก็มีเนื้อหาสาระดังนี้นะครับก็บอกว่า เมื่ออิสราเอลออกจากอียิปต์เมื่อเผ่าพันธุ์ของยาโคบ ออกจากประชาชนต่างภาษา ยูดาห์กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ และอิสราเอลก็เป็นเขตปกครองของพระองค์ ทะเลแลเห็นก็ถอยหนีแม่น้ำจอร์แดนก็ไหลกลับ ภูเขากระโดดดังแกะเพศผู้ เนินเขาก็โลดเต้นเหมือนลูกแกะ ทะเลเอ๋ยทำไมเจ้าจึงถอยหนีแม่น้ำจอร์แดนเอ๋ยไฉนเจ้าจึงไหลกลับ ภูเขาเอ๋ยเหตุใดเจ้าจึงกระโดดดังแกะเพศผู้เนินเขาเอ๋ยทำไมเจ้าจึงโลดเต้นเหมือนลูกแกะ แผ่นดินเอ๋ยจงสั่นสะท้านเฉพาะพระพักตร์พระองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าแห่งยาโคบ พระองค์ทรงเปลี่ยนหินผา ให้เป็นสระน้ำทรงเปลี่ยนหินเหล็กไฟให้เป็นน้ำพุ ครับที่บอกแล้วว่าเป็นคำพรรณนาเปรียบเทียบ ถึง ความช่วยเหลือของพระเจ้าที่โปรดให้สิ่งต่างๆนั้นเกิดขึ้นไม่ใช่เพื่อผู้อื่นแต่เพื่อพวกเขาเพื่อชาวอิสราเอลเห็นไหมไม่ว่าจะเป็น น้ำในทะเลที่แห้งไปและพวกเขาก็พาดผ่านข้ามทะเล ทะเลแดงนั้นไปได้ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น ทะเลทรายที่มีน้ำพุไหลออกมามีน้ำให้เขาได้ดื่มได้กิน หรือให้เขาปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆที่เกิดขึ้น ในระหว่างรอนแรมอยู่ในถิ่นทุรกันดารนั้น พูดถึงภูเขา ที่ ก็คอย ปกป้องดูแลเขาด้วยคอย ถอยหนีไปให้เขาได้ สะดวกสบายในการเดินทางในการ ก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาชาวอิสราเอลก็ นมัสการและก็สรรเสริญพระเจ้านะเรื่องการอพยพออกจากอียิปต์นี่มันก็ ฝังอยู่ในชีวิตในจิตใจของพวกเขาตลอดไป แล้วก็แน่นอนมันก็ มาถึงสมัยของเราด้วยนะสมัยของเราในสมัยนี้ บทสดุดีบทนี้จึงได้ยินบ่อยๆในโอกาสเทศกาลสมโภชปัสกานะมีการข้ามทะเลแดงมีการพ้นจากความเป็นทาสในอียิปต์มาสู่ความเป็นไทยพ้นจากบาปมาสู่ความไม่มีบาปคือบุญ พ้นจากความตายมาสู่ชีวิตอะไรต่างๆเหล่านี้นะด้วยพระเมตตาด้วยความรักของพระองค์และถ้าสมัยของเราก็คือ เอ่อเราจะคิดถึงองค์พระเยซูเจ้าพระธรรมใหม่ก็พูดถึงองค์พระเยซูเจ้าซึ่ง ทรงเสด็จมาในโลกนี้มาให้พระศาสนจักรนั้นเป็นเหมือนกับอิสราเอลใหม่ที่ ออกมาจากปัสกาของพระเยซูคือการ ข้ามจากความตายมาสู่ชีวิตของพระเยซูบนกางเขนจากมหาทรมานความตายของพระองค์และกลับมาสู่การกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์นั่นเองคือจากความตายมาสู่ชีวิตก็เปรียบเทียบกันในพระธรรมใหม่ด้วยนะ ดังนั้นเองพี่น้องใน ชีวิตของเราเนี่ยเราจึง มีความเข้มแข็งมีกำลังใจถ้าหากว่าเรารู้จักที่จะคิดถึงความรักคิดถึงพระเมตตาของพระองค์คิดถึงชีวิตของเราที่ผ่านมาเอาง่ายๆเนี่ยคิดถึงชีวิตของเราที่ผ่านมาในแต่ละวันที่ผ่านมาจนทุกวันนี้นะ หลายคนบอกโอ้โหมันทรมานมัน ยากลำบากเหลือเกินอะไรต่างๆอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าชีวิตฉันทำไมแต่ความทุกข์ทำไมคนนั้นเขาสบายกว่าฉันคนนั้นเขามีความสุขกว่าฉันอะไรต่างๆเหล่านี้คิดอย่างนั้นแต่ในเวลาเดียวกัน พระเป็นเจ้านั้นพระองค์ทรงจัดทรงดูแลดูแลในสิ่งที่เหมาะที่ควรกับทุกๆคนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าให้ทุกๆคนนั้นได้เข้าใจถึงพระเมตตาและความรักของพระองค์ ขณะที่เราบอกว่าเราแย่เลยเรามีความยากลำบากทุกข์ก็มีผู้คนอีกมากมายไม่รู้กี่ร้อยกี่พันล้านคนที่ยากลำบากที่อดอาหารตายที่มีปัญหาหนักหนาในชีวิตแก้ไม่ตกมี สิ่งที่จะต้องสูญเสียเยอะแยะมากกว่าเรานะ และต้องมองอย่างนั้นด้วย เรายังถือว่าพระเป็นเจ้าดูแลเราให้มีลมหายใจปัจจุบันนี้มีชีวิตอยู่มีอาหารกินมีความ สะดวกสบายตาม ฐานะ ตามสภาพของเราในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องโมทนาคุณนมัสการและสรรเสริญพระองค์แล้วนะครับก็คิดอย่างนั้นอย่าไปคิดเปรียบเทียบกับคนอื่นทำไมคนนี้เป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ ให้ชีวิตเรากับพระเป็นเจ้า ให้ดูว่าชีวิตเรากับพระเป็นเจ้านั้นเราเป็นยังไง เราซื่อสัตย์ต่อพระเป็นเจ้ามากน้อยแค่ไหน เรา ไว้ใจในพระเป็นเจ้าเรา ปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างไรบ้างนะมากหรือน้อยหรือยังไงนะครับนี่เป็นสิ่งที่เราต้องคิด วันนี้ก็ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด